คำถามต่อไปคุณหมอครับ
อือฮึ
ค่ะ
อันนี้ก็เขียนมาซะยาวเลยเหมือนกับระบายความในใจ
อืม อืม
คุณหมอโอครับตอน
อะไรที่เขียนยาวๆเนี่ยมักจะตอบสั้น
อ่าอ่าใช่ครับ ผมอายุ สามสิบห้า ปีภรรยาผม สามสิบสาม ปีนะครับ
ๆอ่า
เรารู้จักกันผ่านเพื่อนๆ
อือฮึ
เริ่มต้นคบกันก็ไม่ได้ยาก คุยกันก็ถูกคอถูกปากถูกใจ คุยกันแป๊บหนึ่งตกลงคบกันอีกไม่นาน
อืม
พอคบกันได้ปีหนึ่ง ผมคิดว่าเธอคือคนที่ใช่ที่สุดเลยตัดสินใจแต่งงานกันครับ
อืมอืม
ตอนนี้แต่งงานมาได้ปีกว่ารู้สึกว่ามันมาถึงทางตัน
อืม
เพราะว่าหลังแต่งงานได้ไม่นานก็เริ่มมีปัญหากันเรื่องเล็กๆน้อยๆ
อืม
ที่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วต้องปรับตัวบางเรื่องทำได้หรือไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน
อืม อืม
ปล่อยผ่านมาสักพักเริ่มเงียบใส่กัน
อืม
ตอนนี้กลายเป็นทะเลาะกันอย่างรุนแรง เราอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันสองคนนะครับ ต่างทำงานทั้งคู่ภรรยาหยุดเสาร์อาทิตย์
อืม
ผมหยุดแค่วันอาทิตย์ นึกถึงแค่การต้องกลับบ้านและทะเลาะกันก็ไม่อยากกลับบ้านแล้วครับ
อ่า อืม
โอ้
ภรรยาผมเองก็ดูมีความสุขเวลาที่เธออยู่บ้านลำพัง
อืม
เพราะผมจะเห็นเธอโพสต์ใน Facebook ตลอดเวลา ผมเองรู้สึกว่ามันใกล้จะจบความสัมพันธ์แล้ว เพียงแค่รอว่าใครจะทนไม่ไหวก่อน
อื
เรื่องเซ็กก็ไม่มีมานานแล้วครับ
ม
ผมเลยกลับมาคิดว่าเฮ้ย ที่ความสัมพันธ์มันแย่แบบนี้เป็นเพราะว่าเราเริ่มต้นง่าย พอจะเลิกมันก็เลยเป็นเรื่องไม่ยากหรือเปล่า ถ้าแบบเนี้ยเราควรคบใครนานๆก่อนแต่งงานหรือเปล่าครับ
อืม อะไรก็ตามที่มันเริ่มต้นง่ายเนี่ยมันมักจะจบได้อะไรที่
ได้มาง่ายก็มีค่าน้อย
เริ่มต้นอย่างฉาบฉวยเนี่ยมักจะจบอย่างรวดเร็ว
อืม อืม
ค่ะ
แต่ในคู่ที่อยู่กันมานานเรียกว่าผมมีคนไข้คู่สมรสที่แบบคบกันมาตั้งแต่เรียนหนังสืออะเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันน่ะฮะเก้าปีสิบปีคือตอนเป็นแฟนกันเนี่ยจะ
อันนี้นี่ นี่
ค่ะ
จูจีอีอออซ้อชอเลาะมีความสนุกนะแต่พอแต่งงานกันแล้วเนี่ยผมพูดกับลูกสาวผมเลยว่าลูกรู้เปล่าว่าวันที่เราแต่งงานเนี่ยคือวันที่ความสัมพันธ์มันพีคสูงสุดแล้ว
อา ค่ะ
แล้ววันที่เราแต่งงานนั้นคือวันที่เริ่มต้นของความสัมพันธ์ขาลง
อ๋อเหรอครับ
อืม
จะลงเร็วลงช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณปรับตัวเข้าหากันได้หรือเปล่านะครับเช่นบางคนอาจจะเป็นคน extrovert feeler อ่าโน้ตเนี่ย extrovert feeler ผมเนี่ยเป็น extrovert feeler extrovert feeler คืออย่างนี้ครับ
อ๋อ
อารมณ์ดีก็จะยิ้มสนุกก็จะหัวเราะแต่ถ้าโกรธเศร้าเครียดไม่ต้องบอกเห็นหน้ารู้แล้ว
ใช่ ตีตามองเห็นเลย
อ่า
คือรู้เลยว่าคนนี้กำลังเครียดกำลังโกรธเนี่ย
ไม่เก็บหน้าเลยค่ะ
พวก extrovert feeler extrovert feeler พื้นฐานจะเป็นอย่างนี้นะอารมณ์ดีสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสอชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นกันเองมีมิตรภาพสูงแต่ข้อเสียครับ
ค่ะ
ใจร้อนวู่วามและเอาแต่ใจปรากฏการณ์นี้จะเจอว่าตอนเป็นแฟนกันนะเรายิ้มให้กันอ่ะหัวเราะด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันมันมันเป็นช่วงที่ดีอ่ะ
อืม
สนุกสนานความสุข
แล้วพอแต่งงานไปแล้วมันพอหมดช่วง honeymoon period ช่วงดื่มน้ำ
ค่ะ
อืม
ผึ้งพระจันทร์เสร็จแล้วตัวตนที่แท้จริงอ่ะพอมาอยู่บ้านเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันแม้กระทั่งถ้าคนไข้นะฮะอยู่คอนโดมิเนียมผมจะต้องถามเลยว่าพื้นที่กี่ตารางเมตร
โอ้
โอ้โฮ
เพราะว่าพื้นที่เนี่ยบางคนอออยู่กันสองคนมันสามสิบห้าตารางเมตรอ่ะ
โอ้มันจะเจอกันตลอดเวลา
มันอึดอัดมันไม่มี private zone อ่ะ
อืม คือทุกคนต้องการพื้นที่ส่วนตัวด้วยไหมคะ ถึงแม้จะแต่งงานแล้ว
ใช่ ใช่คนนี้ก็หมดช่วง honeymoon period ครับก็
อืม
ค่ะ
เอ่อลองตัดสินใจครับ ถ้าอยู่ด้วยกันนะ มันจะต้องบรรลุวัตถุประสงค์ สาม ข้อหนึ่ง
อืม
คืออยู่ด้วยกันแล้วต้องมีความสุขมากกว่าอยู่คนเดียวสอง
ค่ะ
อยู่ด้วยกันแล้วชีวิตต้องดีขึ้น
อืม
อันที่ สาม อยู่ด้วยกันแล้วเขาเนี่ยต้องทำให้เรารู้สึกต่อตัวเองดีขึ้นคือรู้สึกภูมิใจ
อืม
รู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่า ไม่ใช่ทำเหมือนเราเป็นอากาศธาตุอะทำเหมือนเราไม่มีตัวตนอะหรือพูดจากระแนะกระแหนเหยียดหยามถากถางดูหมิ่นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ทำไมการคบกันนานจะช่วยไหมครับ
ถ้าคบกันเร็วแล้วแต่งเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ใช่จริงๆนะ อืม ใช่ก็คือใช่
ใช่ใช่
ซึ่งเปอร์เซ็นต์น้อยมากไหมคะ
เอ่อไม่มีการวิจัย
ไม่มีใครรู้
ผมเจอทั้งสองแบบฮะเอ่อคู่ที่ส่วนใหญ่มาปรึกษาส่วนใหญ่คือคบกันมานานแล้วอะ
ค่ะ อื
อืมอันนี้อันนี้เข้าใจ
ม ค่ะ
คนไม่ใช่แค่หายใจก็ผิดแล้วครับผม
อี
โอ้โฮ
ในช่วงแรกๆมันก็จะทุกอย่างเราก็พยายามปรับตัวปรับจูนแต่พอ
ถูกต้อง
อืม
มันสักพักหนึ่งตัวตนยังไงสุดท้ายก็ต้องออก
ครับ
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
มา ในระบบของฝรั่งกับไทยก็แตกต่างกันคุณหมอผมไม่รู้ว่าคุณหมอเห็นด้วยกับระบบไหนคือคนไทยเราอาจจะ
อืม
แต่งงานกันก่อนที่จะย้ายอยู่ด้วยกันแต่ฝรั่งบางทีเหมือนกับเริ่มเดทกันย้ายมาด้วยกันก่อนเพื่อศึกษาพฤติกรรมการอยู่ด้วยกันในบ้านเดียวกัน
โดยทัศนคติส่วนตัวผมผมเห็นด้วยกับแบบหลัง
ครับ
แล้วผมเคยพูดกับลูกสาว
อืม ค่ะ
ซึ่งลูกสาวผมเขาเป็นคริสเตียนที่เคร่งอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะถือว่าเอ่อเซ็กคือของขวัญวันวิวาห์เพราะฉะนั้นถึงจะช่วงเป็นแฟนกัน
อืม
สอง ปีก่อนแต่งนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไปนอนคอนโดเดียวกัน หรือไปต่างจังหวัดด้วยกัน มันก็ไม่มีอะไรกัน
ค่ะ
อืม
ซึ่งผมก็บอกว่า เอ้ย เธอก็ไม่ใช่เด็กอายุ สิบสี่ แล้ว เธอจะไม่ลองดูกันสักหน่อยเหรอ แล้วเธอ
อันนี้คือคุณพ่อคุณพ่อพูดเองเลยนะ
เรื่องเซ็กก็เรื่องเซ็กก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคุณพ่อ
แล้วเธอจะไม่ เธอจะรู้ได้ไงว่าแฟนเธอไม่ได้เป็นโรคหลังเร็ว
อา
เธอจะรู้ได้ไงว่าเรื่องเซ็กของเธอเขาเข้ากันได้อะ
อืม เข้ากันได้ไหม
แล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรพ่อ
อืม
เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้หลังแต่ง
อืม
อื
นะก็ ก็แล้วแต่คน
ม
ก็ได้
ครับ
ค่ะ
ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ในหลักสูตรของคุณหมอก็คือการที่เราได้ได้ลองเอ่ออยู่ด้วยกันอย่างเป็นสามีภรรยาจริงๆน่าจะทำให้เราได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากสุด
อืมอืม อ่ะ เวลาซื้อรถเนี่ยต้องลองขับดูว่า
ต้อง test drive นะคุณหมอ
อ่า
ก็ไม่ก็ไม่
มีมาซื้อรถแล้วแบบว่าเออมาส่งแล้วก็คุณก็ซื้อรถก็ใช้คันคันนี้ต่อชีวิต
ใช่
เออก็ต้องลองขับกันก่อน
ทีนี้เรื่องเซ็กส์เนี่ยผมเคยดูผมดูจากรายการของคุณหมอนี่แหละใน YouTube เนี่ย
นะครับ ครับ อืม
ที่เหมือนกับตอนนั้นนั้นเขาบอกประมาณว่า
อืม
มันก็เหมือนกับรสนิยมการทานอาหาร ถ้าเกิดว่าเรา
อ่า
เราชอบทานอาหารแบบเปรี้ยวหรือเผ็ดหรือเค็มแต่ว่า
อือฮึ
เราไม่เคยได้ทำอาหารให้ให้กันและกันทานเลยนี่ก็คือการที่เราไม่เคยคุยกันเรื่องเซ็กส์เราไม่เคยลองเรื่องเซ็กส์กัน
ครับ อืมอืมอืม
สุดท้ายคนนี้ชอบอีสานคนนี้ชอบอาหารฝรั่ง มากินด้วยกันกินไม่ได้กินไม่อร่อย
เลย พอไปเที่ยวกันเลยแยกร้านกัน
ใช่ครับ อ่าแยกร้าน
ครับ
อ่าก็นั่นแหละครับลองเอา
ก็ เรื่องปรับตัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะแต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกันต้องมาอยู่ด้วยกัน
ครับ
อืม
นะครับเอ่อด้านมืดเนี่ยมันจะเห็นกันแล้ว ซึ่งตอนเป็นแฟนกันเราจะหันด้านดีด้านสว่าง
ใช่
นะครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับ
ค่ะ
รักคืออะไร